เรื่องราวของปาฏิหาริย์แม่น้ำคงคาในสมัยพุทธกาล สมัยนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จประทับอยู่ใกล้ริมฝั่งแม่น้ำคงคาอันยิ่งใหญ่ แม่น้ำกำลังเชี่ยวกราก ล้นตลิ่ง กระแสน้ำไหลแรงน่ากลัว ผู้คนมากมายต่างกังวลใจ ไม่มีเรือข้ามฟากลำไหนกล้าออกไปในยามนี้ ความหวาดกลัวปกคลุมไปทั่วบริเวณริมฝั่ง ต่างมองแม่น้ำด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวังอันริบหรี่ แล้วพระองค์ก็ทรงปรากฏพระวรกายขึ้นอย่างสง่างาม ริมฝั่งที่บัดนี้เกรี้ยวกราดดั่งอสูร พระองค์ทรงก้าวเดินเข้าไปใกล้ ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างหยุดนิ่ง จ้องมองด้วยความฉงนสุดขีด ปาฏิหาริย์ก็บังเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาผู้คนเหล่านั้น แม่น้ำคงคาสายใหญ่ที่ไหลเชี่ยวกลับสงบนิ่งลงราวกับกระจก องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงก้าวเดินข้ามแม่น้ำไปอย่างช้าๆ อย่างมั่นคง พื้นน้ำใต้พระบาทแข็งดุจพื้นดิน ไม่จมลงไปแม้แต่น้อย ราวกับทรงเดินอยู่บนบก ผู้คนที่เห็นปาฏิหาริย์นี้ต่างตกตะลึงอย่างยิ่งยวด พากันก้มลงกราบไหว้ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธา ความสงสัยที่มีก่อนหน้านี้ เปลี่ยนเป็นความอัศจรรย์ใจอย่างที่สุดในพระพุทธานุภาพ นับแต่นั้นมา เรื่องราวของพระพุทธองค์ ผู้ทรงแสดงปาฏิหาริย์ข้ามแม่น้ำคงคาในยามที่สายน้ำโกรธเกรี้ยว ก็เล่าขานสืบต่อกันมาอย่างไม่รู้จบ นี่คือเรื่องราวอันน่าทึ่งที่แสดงถึงพระพุทธานุภาพอันประมาณมิได้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง